เพื่อนๆ ลองพิมพ์คำว่า Microsoft เข้าไปในช่องค้นหาบน YouTube ดูนะครับ เสร็จแล้วลองนับดูครับว่าไอ้คลิปที่ขึ้นมาเนี่ยมีเรื่องดีๆ กี่อัน เรื่องแย่ๆ กี่อัน เอาแบบไม่นับพวกวิดีโอที่เป็น Official จากทางบริษัทเขาเองนะฮะ ช่วงหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าหนักครับ พวกช่องหัวแถวดูแล้วไม่ค่อยพอใจ Microsoft สักเท่าไหร่ อันเนี้ยเดี๋ยวผมไล่ให้ดูจากผล Search ของตัวเองเลยแล้วกันครับ อันแรกก็คือ Microsoft บังคับให้ใช้ Online Account Microsoft ห่วยทุกอย่าง Microsoft เพิ่มฟีเจอร์ตรวจจับใบหน้าด้วย AI แต่คุณสามารถปิดมันได้แค่ 3 ครั้งต่อปี ผู้ใช้ Microsoft Azure ทั่วโลกกำลังไม่ปลอดภัย 11 เหตุผลให้เลิกใช้ Windows 11 Windows 11 แย่ลงกว่าเดิมอีก Windows 11 คือสาเหตุให้สิ้นหวัง ออกแบบให้เป็นขยะ Microsoft ทำเกินไปแล้ว หรือฝั่ง gaming เองครับ ไม่นานมาเนี้ยก็เพิ่งมีประเด็นเรื่อง Game Pass ขึ้นราคาจนคนไปแห่ยกเลิกกันถล่มทลายแบบเว็บเขาล่มไปเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีการปรับราคาเครื่องคอนโซล Xbox ขึ้นไปอีก ผมก็เลยมาสงสัยนะครับว่ามันจะมีข่าวดีอะไรบ้างไหมเนี่ยจากบริษัทนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลักๆแล้วนะครับที่เราเห็นเขาโจมตีกันเนี่ยก็มักจะเป็นสื่อจากต่างประเทศหรือว่าฝั่งตะวันตกซะมากกว่านะครับและถ้าเราพูดถึงเรื่องการทำคอนเทนต์เนี่ยว่ากันตามตรงก็คือวัฒนธรรมของต่างประเทศกับฝั่งไทยเนี่ยจะต่างกันพอสมควรนะครับฝั่งไทยเราจะค่อนข้างแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย เวลานำเสนอข่าวอะไรก็อาจจะไม่ค่อยเห็นข่าวด้านลบมากสักเท่าไหร่นะครับรีวิวก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าสินค้าตัวนั้นมีข้อเสียหรือว่าบริษัทไหนๆมีข่าวแย่ๆเนี่ยฮะเราจะมีวิธีในการนำเสนอข้อมูลตรงนั้นให้มันออกมาดู soft ๆสักหน่อยคอนเทนต์โดยรวมฝั่งไทยก็เลยกลายเป็นว่าจะมีพลังงานบวกมากกว่าลบ แต่ถ้าไปดูฝั่งต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะโลกตะวันตกนะฮะ โอ้โห ใส่กันแบบไม่เกรงใจแบรนด์เลยนะครับ มีข่าวไม่ดีนิดหน่อย ก็ขยี้กันไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด สินค้าตัวไหนไม่ดีก็ใส่กันยับ บางครั้งเนี่ยหนักถึงขั้นที่ล่อยบริษัทแทบเจ๊งกันเลยก็มีนะฮะ และอันเนี้ยเราเห็นเป็นเรื่องปกติในทุกวงการครับ แม้กระทั่งในชีวิตประจำวันเราก็เห็นด้วยนะครับ เวลาคุยกับคนฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรื่องการรักษาน้ำใจอันเนี้ยจะน้อยกว่าไทยมากนะมีอะไรเขาก็พูดตรงๆครับ เรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมาจากวัฒนธรรมพื้นฐานแหละฮะ ในฝั่งตะวันตกครับ การติเตียนและต่อว่าเป็นอะไรที่เราเห็นได้บ่อย อย่างเช่น ถ้ามีคนทำอะไรที่มันไปรบกวนคนอื่นในที่สาธารณะ หรือไม่ก็ผิดไปจากมาตรฐานสังคมเนี่ย โซนตะวันตกเราจะเห็นได้บ่อยครั้งนะครับ ว่าคนจะเดินไปเตือนแบบตรงๆเลย ขับรถก็เปิดกระจกด่ากันเป็นเรื่องปกติ แต่ส่วนใหญ่มันจบแค่นั้นฮะ ในขณะที่ฝั่งไทยเนี่ยการตักเตือนหรือว่าติเตียนคนอื่น ถือเป็นอะไรที่ทำได้ยากกว่าครับ ต่อให้คุณเจอคนทำผิดแล้วคุณไปเตือนเขา มันจะกลายเป็นการหาเรื่อง ขับรถเนี่ยบีบแตรยังไม่ได้เลยฮะ เจอเด็กก่อความเดือดร้อนพ่อแม่ไม่ดูแล เดินไปบอกพ่อแม่เขากลายเป็นทะเลาะกันแทน เราจึงได้เห็นครับว่าสังคมไทยมีการปล่อยผ่านในหลาย ๆ เรื่องอลุ่มอล่วยกันจนบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นสังคมที่ไม่มีระเบียบ คนที่ทำถูกต้องกลายเป็นคนไม่มีน้ำใจและเป็นตัวปัญหาซะเอง พวกนี้มันก็เป็นผลต่อเนื่องมาในการทำงานและวงการสื่อด้วยนะครับ ด้วยความที่พื้นฐานฝั่งตะวันตกเนี่ยมีการติเตียนและต่อว่ากันเป็นเรื่องปกติ เราจึงได้เห็นการทำคอนเทนต์โจมตีแบรนด์อยู่บ่อยครั้ง และด้วยความที่ในต่างประเทศเนี่ยมุมมองสิทธิของผู้บริโภคมาเหนือสิ่งอื่นใด บางครั้งก็สุดขั้วกันจนเกินความเป็นไปได้ เราจึงได้เห็นการโจมตีและการเรียกร้องในทุกๆเรื่องฮะแล้วประเด็นคือหลังๆเนี่ย Microsoft เขาดัน top form ไงฮะชอบทำอะไรที่มันไม่ถูกใจผู้บริโภค ชอบยัดเยียดนู่นนี่โดยคนไม่ได้ร้องขอ หรือไม่ก็ปรับขึ้นราคาหลายอย่างแบบดื้อๆเลย เลยกลายเป็นว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ถูกพูดถึงในด้านลบมากที่สุดของวงการ tech ในช่วงหลังนี้เลยฮะในขณะเดียวกันถ้าเรามอง 2 มุมเนี่ยเราก็จะเข้าใจปัญหานี้ดีนะครับ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า Microsoft เนี่ยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ จุดมุ่งหมายก็คือทำกำไรฮะไม่ใช่องค์กรการกุศลที่จะมาเอาใจผู้บริโภค ไม่ใช่ฮีโร่อยากให้คนได้ใช้ของดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทระดับนี้เขาทำออกมา ก็เพื่อให้ตัวเองเติบโตและได้ผลกำไรสูงสุดทั้งนั้นนะครับการที่ผู้บริโภคถูกใจเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องรองฮะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์แต่ละประเด็นกันครับ อันแรกที่ร้อนแรงสุดก็คงเป็นเรื่องของ Windows 10 ยุติการ support หรือว่าเข้าสู่ช่วง End of Life เนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะพยายามมองทั้ง 2 มุมนะฮะ ในมุมบริษัทเราก็อาจจะเข้าใจได้นะครับ เพราะว่า Windows 10 เนี่ยเขาเปิดให้บริการมาตั้งแต่กลางปี 2015 ซึ่งก็คือ 10 ปีกว่าๆแล้วนะครับ และการที่ OS ให้บริการมานานถึง 10 ปี มีอัปเดตต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่านานมากแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันฮะมุมมองผู้บริโภคก็จะมองว่าอ้าวไหนตอนแรกออกมาพูดไงว่า Windows 10 จะเป็น Windows เวอร์ชันสุดท้าย แล้วอยู่ดีมาเลิก support เนี่ยมันเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า เรื่องนี้ถ้าว่าตามจริงนะครับ มันไม่ใช่ statement อย่างเป็นทางการของ Microsoft นะครับ มันเป็นเรื่องที่ Developer คนหนึ่งในบริษัทเนี่ยเขาออกมาพูดในคอนเซปต์ว่า Windows จะปล่อยพัฒนายาว แทนที่จะปล่อยเป็น Windows เวอร์ชันใหม่มาให้คนซื้ออีกรอบ เสร็จแล้วพอ Windows 11 ออกมาเนี่ย คนก็โจมตีกันหาว่า Microsoft โกหก แต่ถ้าเรามองในความเป็นจริงเนี่ย มันก็มีส่วนที่ Microsoft พูดจริงทำจริงอยู่นะครับ ก็คือคนที่ใช้ Windows 10 เนี่ย สามารถอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้ฟรี ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ แม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะฮะ เรื่องนี้มันเลยกลายเป็นประเด็นให้คนล้อเลียนเฉยๆนะครับ เพราะว่า Microsoft ก็อาจจะไม่ได้ผิดแบบเต็มประตู แต่มันก็มีปัญหาต่อมาครับ การอัพเป็น Windows 11 มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะอัพได้ไงฮะ มันต้องเป็นคอมที่ใหม่ระดับหนึ่งมี TPM 2.0 ซึ่งถ้าเทียบง่ายๆก็คือ Intel Gen 8 หรือว่า AMD Ryzen 2000 ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ แล้วประเด็นอีกอย่างก็คือคอมที่เก่ากว่านั้นเนี่ยมันมีคนใช้งานอยู่เยอะมากนะครับ Intel Gen 7 Ryzen ตัวแรกเนี่ยมันยังแรงเหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมก็ยังได้ เสร็จแล้วพอ Microsoft ปิดไม่ให้อัพเป็น Windows 11 แล้วยุติการ support Windows 10 เนี่ย คอมเก่าๆ อีกเป็นล้านเครื่องที่ยังคงสามารถใช้งานได้ดีจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ในทันที มันตรงกันข้ามกับนโยบายรักโลกของบริษัทระดับนี้ครับ จริงอยู่ครับว่าที่คอมเก่าๆเนี่ยมีทางเลือกอาจจะย้ายไปใช้ Linux หรือไม่ก็หาวิธี bypass ลง Windows 11 ก็ได้ แต่เนี้ยเราจะไม่พูดถึงกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราพูดถึงกันแค่ Microsoft ไม่ได้พูดถึงวิธีการที่ผู้บริโภคต้องจัดการตัวเองครับ โอเค สมมุติเอาเป็นว่าเราย้ายไปใช้ Windows 11 ได้แบบสมบูรณ์แล้วกันฮะคำถามต่อมาก็คือไอ้ Windows 11 เนี่ยมันดีไหมล่ะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับ แต่จาก feedback โดยรวมทั้งของช่องต่างประเทศและคอมเมนต์ในช่องผมเองเนี่ย ก็พอสรุปได้นะครับว่า Windows 11 มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ และมีคนไม่ชอบอยู่เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราจะมองว่าเป็นกลาง มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ใช้ได้ปกติเนี่ยเขาคงไม่ออกมาพูดนะครับ แต่คนที่เจอปัญหาเนี่ยมีแนวโน้มออกมาพูดมากกว่า เหมือนเวลาเราไปแบบใช้บริการร้านอาหารหรือว่าโรงแรมอะฮะ ถ้ามันดีแบบโคตรๆเนี่ยบางคนก็จะออกมาชม แต่ถ้ามันกลางๆพอใช้ได้ คนก็จะไม่ค่อยออกมาพูดเท่าไหร่ แต่ถ้ามันแย่นี่สิฮะ อันเนี้ยรีวิวแบบแง่ลบจะมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ เพราะยังไงแล้วความโกรธความไม่พอใจคนเราเนี่ยมันมีแรงผลักดันให้เราได้ feedback มากกว่าครับ กรณีของ Windows 11 ก็เช่นเดียวกันเลยนะฮะ มันแย่ถึงขั้นที่ใช้ไม่ได้เลยหรือเปล่า ก็คงไม่หรอกครับ มีคนอีกหลายล้านคนใช้ Windows 11 ได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยิ่งคนนอกวงการ tech เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าดีหรือว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแย่ เพราะว่าประสบการณ์ใช้งานหลากหลาย OS เนี่ยไม่ได้มีมากมายเหมือนคนที่อยู่ในวงการ tech ที่ลองมาแล้วหลายอย่างนะฮะ แต่ขณะเดียวกันฮะก็มีคนจำนวนมากที่ไม่พอใจ รู้สึกว่าประสบการณ์ใช้งาน Windows ตัวเก่ามันดีกว่า การออกมาพูดมา feedback ก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ และยิ่ง Microsoft เนี่ยยกเลิกการ support Windows เก่าที่ขึ้นชื่อมีคนรักมากกว่าเนี่ยก็เลยกลายเป็นกระแสโกรธแค้นบริษัทขึ้นมาครับสำหรับผมเองผมก็เป็นผู้ใช้ Windows 11 แหละครับ เพราะว่าผมเคยทำงานเป็นคนรีวิวสินค้า IT และ Windows 11 เนี่ยผ่านมือผมมาเยอะสุดแล้วถ้าเทียบกับ OS ตัวอื่นนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ผมเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมคนถึงเกลียด Windows 11 ได้มากขนาดนี้ ปกติครับ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ ตอน Windows 11 เปิดตัวมาเนี่ย ผมก็รีบลงแต่แรกๆเลยฮะ ลองใช้งานอยู่สักพักเสร็จแล้วก็ถอยกลับไป Windows 10 ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้แม่นเลยครับว่า เฮ้ยทำไมการ preview รูปบนโฟลเดอร์เนี่ยมันหายไปวะทั้งที่ Windows 10 มันก็มีมา บ้าหรือเปล่า เป็น Windows ตัวใหม่แต่ของเก่าให้ฟีเจอร์มาดีกว่าเนี่ยนะ เสร็จแล้วพอผ่านไปสักพัก Windows 11 มันก็เอาไอ้ฟีเจอร์พวกนี้กลับมาครับ อะไรต่างๆก็ลงตัวมากขึ้น ผมก็เลยอัพกลับมาใช้ 11 อีกรอบครับ ไม่ใช่อะไรฮะ ใจผมเนี่ยก็ยังชอบ 10 มากกว่า แต่ตอนนั้นครับ เราต้อง test ฮาร์ดแวร์โดยใช้ Intel Gen 12 ไงฮะ และไอ้พวก CPU Hybrid ทั้งหลายเนี่ย มันออกแบบมาใช้กับ Thread Director ของ Windows 11 แล้วเกมใหม่ๆหลายเกมครับ มันก็ออกแบบมาใช้กับ Windows 11 ด้วย เราเลยจำเป็นต้องใช้ฮะผมก็ทำใจใช้ Windows 11 จนชินนะฮะ ใช้มาสักพักใหญ่ก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่ามันคือทางเลือกเดียวที่เหมาะสมที่สุดแล้ว อัปเดตแต่ละเวอร์ชันมันก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างตามปกติของ Windows นะครับ แต่ระหว่างการใช้งานเนี่ยผมก็รู้สึกเกลียด Windows 11 มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งในฐานะคนรีวิวหรือว่าคนที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์หลากหลายเครื่องเนี่ยจะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าบางที เราต้องจับคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช่เครื่องตัวเองนะครับ ลูกค้าส่งโน้ตบุ๊กมา test เราต้องมาเจอหน้าบังคับให้ต่อเน็ต บ้างก็ต้องให้ login online account ผมก็ต้องมาคอย bypass เป็นขั้นตอนการทำงานให้ผมเนี่ยทำงานเพิ่มขึ้นไปอีก จนกระทั่งล่าสุดเนี่ย Microsoft ก็พยายามหาวิธีการปิด bypass ให้เราเนี่ยแทบจะทำงานกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำบอกตรงๆเลยครับว่าเรื่องนี้แค่คิดผมก็โกรธแล้วนะครับที่พูดอยู่เนี่ยผมยังขึ้นเลย เพราะฉะนั้นก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับว่าอาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพอยู่บ้าง แต่ผมอยากรู้นะครับว่าคนที่คิดเนี่ยเป็นอะไรมากเปล่าวะกูแค่อยากจะเข้า Windows ไป test ไป benchmark จะบังคับให้ใช้ Microsoft Account บังคับต่อเน็ตหาพระแสงอะไร ใช้ Local Account ให้เข้าเครื่องง่ายๆเนี่ยมันไปทำให้บุพการีใครเขาเดือดร้อนเหรอฮะขนาด Apple ที่ดูเป็นระบบปิดดูเป็น Ecosystem แต่จ๋าเนี่ยเขายังให้ใช้ Local Account ได้เลยโอเคเสร็จแล้วพอเข้าเครื่องได้ ผมจะลง benchmark ลงเกม test OneDrive แม่งก็ run อยู่เบื้องหลังครับ อ้าว กินทรัพยากรเครื่องไปอีก กด Start เมนูขึ้นมา เจอแอปขยะอะไรมาติดเครื่องเต็มไปหมด เสียเวลาอย่างนานมาไล่ลบมากำจัด bloatware มากำจัดโฆษณาที่เขายัดมาเนี่ย อัปเดตก็ต้องมาลุ้นนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรกับฮาร์ดแวร์ที่ใช้ test หรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องไปไล่แก้กันอีก ผมอยากรู้ครับ คือพี่ทำ Windows ที่มัน clean clean ให้มันง่ายๆ ต่อคนทำงานเนี่ยไม่ได้หรอครับ ต้องพยายามให้ชีวิตผมยากขึ้นขนาดไหนอ่ะคำตอบคือได้ครับ Windows Enterprise LTSC ฮะมาแบบ clean clean ล้นๆ ถูกใจผมเลย แต่ประเด็นเขาไม่ขายครับ ไม่ให้คนทั่วไปใช้นะครับ ของดีๆ ของเสถียรเนี่ย ผมไม่มีสิทธิ์ได้ใช้อย่างถูกต้อง ลูกค้าธรรมดาต้องมาเจอแอปรกเครื่อง service โฆษณายุบยับ ไม่รู้พี่แกได้ผลประโยชน์อะไรจากแอปที่ติดตั้งมาในเครื่องพวกนี้หรือเปล่า จะใส่มาทำไมนักหนาฮะ ไม่ต้องการเลยครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวลงเองนะครับ บางแอปก็ลงมาดันเสือกใช้งานไม่ได้อีก ต้องมาซื้อต้องมาจ่ายเงินเพิ่มเติม ไม่ใช้ก็กลายเป็นขยะรกเครื่องไป และคือถ้าจะบอกว่าค่ายอื่นก็มีแอปติดตั้งมาให้เหมือนกัน อันนี้แนะนำครับ ลองไปใช้แอปที่มันติดตั้งมากับ Windows 11 ดูนะฮะ แล้วไปเทียบของ Mac ดูก็ได้ครับ คุณจะเข้าใจดีนะครับว่าอันไหนมันทำมาเพื่อการตลาด อันไหนทำมาเพื่อให้คนใช้งานจริง ผมเองก็เบื่อเต็มทีนะครับ Windows เนี่ยมันไม่ใช่ OS ฟรีนะฮะ ยังทำอย่างนี้อีกอะที่ผมพูดเนี่ยคือมุมส่วนตัวผมเลยนะครับ และผมเชื่อครับว่าคนสาย tech หลายๆคนก็เจอเหมือนกัน มันจึงไม่แปลกฮะที่สื่อแนวนี้ของต่างประเทศเขาจะเดือดกันพิเศษ บางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ผมเนี่ยนับวันยิ่งใช้ชีวิตยากขึ้นถ้าอยู่กับ Windows 11 แล้วมันก็มาแตกหักในยุคของ Copilot เนี่ยนะครับ เข้าใจครับว่า AI เป็นเรื่องที่ดีใช้ประโยชน์ได้มาก แต่ของที่มันมาแบบยัดเยียดเนี่ยจะดีแค่ไหน อันนี้ผมเกลียดหมดนะครับ ตอนนี้ Windows AI อะไรก็ AI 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 กดไปไหนก็ AI ทั้งนั้น แล้วแต่ละฟีเจอร์เนี่ยอีหยังวะนะฮะหนักสุดก็ Recall ครับ จะมาคอยถ่ายภาพหน้าจอเรารัวๆ เพื่อให้เราย้อนดูภายหลังได้ และคือไอ้ฟีเจอร์เนี่ยมันก็มีประโยชน์ครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ แต่ตอนเปิดตัวพี่แกมาแบบยัดเยียดฮะเมืองนอกเขาเดือดกันมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาซีเรียสเรื่องความเป็นส่วนตัวด่ากันจนถึงขั้น Microsoft เนี่ยต้องยอมถอยทัพไปเลย หลังจากนั้นครับ Microsoft ก็มีกระแสโดนโจมตีมาโดยตลอด สรุปแล้วปัญหาหลักของฟีเจอร์ใน Windows 11 เนี่ยมันไม่ใช่อะไรมากครับ ฟีเจอร์เนี่ยถ้าดีก็น่าชื่นชม แต่ขอให้ผู้ใช้มีสิทธิ์ตัดสินใจเองได้ไหมครับ ยิ่งยัดเยียดยิ่งบังคับเนี่ยคนยิ่งเกลียด อย่างเรื่องพยายามไม่ใช้ local account เนี่ยผมอยากยกนิ้วให้มากเลยนะครับ นิ้วอะไรก็ลองพิจารณาดูแล้วกันฮะ Online account จริงอยู่ครับ มันอาจจะสะดวกกับการใช้งาน มันอาจจะมีการ sync หรือว่า Microsoft อาจจะเป็นการตรวจสอบว่าเราปลอดภัยมากกว่านะครับ แต่คือกูไม่ต้องการอ่ะอย่าบังคับได้ไหมอ่ะอยากจะแค่ local อยากจะแค่เข้า Windows เฉยๆอ่ะเออให้เราหน่อยเถอะนะ และอันเนี้ยรบกวนนะครับว่าอย่าออกมาปกป้องนะครับว่ามันมีวิธีการ bypass ได้อยู่ จริง ๆ มันไม่ควรจะต้อง bypass ด้วยซ้ำนะครับ มันควรเป็นสิทธิ์ของเราตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในการเลือกใช้ว่าเราอยากจะล็อกอินโดยต่อเน็ตหรือไม่ต้องต่อเน็ต ใครอยากใช้ Service อยากใช้ Microsoft Account ก็ใช้ไปครับ แต่คนที่ไม่อยากใช้เนี่ยอย่าทำให้ชีวิตเขายากขึ้นเลยฮะ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของความเสถียรและปัญหาครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อนๆ ไปลองไล่ดูได้เลยนะครับ ว่ามีประเด็นอะไรเข้ามาบ้าง ล่าสุดเนี่ยเขาเลิก support Windows 10 ย้ายคนอัพเป็น Windows 11 แต่ตัวอัพอย่างเช่นไอ้ Media Creation Tool เนี่ยมันดันพัง และเขายังมาบอกอีกนะครับว่าให้ผู้ใช้ไปหา work around ด้วยการโหลดไฟล์ ISO มาลงเองอีก สุดยอดไปเลยฮะ ส่วนใครที่อยู่บน Windows 11 อยู่แล้วจะอัปเดต Windows แต่ละทีจากคนที่ไม่เคยเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องมาไหว้พระไหว้เจ้า ขอพรว่าอย่าให้คอมกูเนี่ยมันมีปัญหาเลยนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยนานๆอาจจะเป็นทีฮะ แต่หลังเนี่ยลองตามข่าวดูนะครับ ไปเทียบกับ Windows 7 Windows 10 เนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่า 11 มีประเด็นให้เราเครียดเยอะกว่ามากๆนะครับ หรือไม่แน่ฮะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทเขาใช้ AI เขียนโค้ดไป 30%หรือเปล่า และอันเนี้ยเป็นข่าวในเดือนเมษาด้วยนะครับ มาถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะใช้ AI มากขึ้นอีกไหม คือถ้าพี่อยากใช้ AI เขียนโค้ดเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับ เผลอๆจะดีด้วย แต่ช่วยตรวจสอบอะไรให้มันรอบคอบกว่านี้หน่อยเถอะฮะ อย่าปล่อยปัญหาเนี่ยมันหลุดมาถึงฝั่งผู้บริโภคเลยครับอ๋อผมเกือบลืมพูดไปครับ เกี่ยวกับ Windows 10 และการยุติ Support เนี่ย อันนี้จริงๆ Microsoft เขาไม่ได้ยุติการ Support เพราะเขาเลิกจริงๆนะครับ เขายังให้บางคนอยู่ฮะ ก็คือคนที่อยู่ในประเทศที่สิทธิผู้บริโภคดีหน่อยฮะ อย่างเช่นในโซน European Economic Area หรือว่า EEA เนี่ย ประเทศพวกนี้เขาซีเรียสเรื่องสิทธิผู้บริโภคครับ ก็เลยได้ต่ออายุ Windows 10 ไปอีกปีหนึ่ง หรือถ้าอยู่ประเทศอื่นๆ ก็ยังใช้ต่อได้นะครับ เขา support ต่อเพียงแค่คุณเนี่ยต้องไปจ่ายเงิน 30 เหรียญ หรือไม่ก็อาจจะต้องไปยอม sync เครื่องเข้า Microsoft Account ผ่าน OneDrive ถ้าใครมี Microsoft Point อยู่จะเอา 1,000 คะแนนมาแลก อันนี้ก็ทำได้ นี่ไงครับ เขาไม่ได้เลิก support จริงๆ เขาแค่เลิกในบางโซน บางประเทศยังได้ใช้อยู่ ส่วนคนอื่นๆ ก็ต้องจ่ายเงิน หรือไม่ก็ต้องยอม sync ข้อมูลให้เขาไป การกระทำพวกนี้มันทำให้เราเห็นนะครับว่า Microsoft เขามีจุดมุ่งหมายอะไร และมันก็ทำให้คนจำนวนมากไม่พอใจครับ ต่อให้เราอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ ไม่ได้ใช้ Windows 10 อยู่แล้วก็เถอะ ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีนะครับ ว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันไม่สวยเอาซะเลย ถ้าเขาอยู่ข้างผู้บริโภคจริง ก็ต้องให้อย่างไม่มีเงื่อนไขสิฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ ย้อนกลับมาเรื่องเดิม ในเมื่อเขาเป็นบริษัทที่ต้องแสวงหาผลกำไรสูงสุดทำไมเขาต้องให้อย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ในเมื่อเขาพยายามดัน Windows 11 อยู่ ก็ต้องกีดกันไม่ให้คนใช้ Windows 10 สิ ถ้าผู้บริโภคอยากใช้ของเขา ก็ต้องทำตามเกมเขานะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราจะออกมาด่ามาอวยจะใช้หรือไม่ใช้ มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคเช่นเดียวกันฮะที่ Microsoft โดนด่าเยอะเป็นพิเศษเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่ทำ OS ของคอมที่มีคนใช้งานมากที่สุดไงฮะ และพฤติกรรมหลายอย่างของเขาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อผู้บริโภคจำนวนมาก จริงๆแล้วครับ Apple Google Amazon Meta ByteDance พวกนี้ก็โดนด่าหมดนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าการกระทำของแต่ละบริษัทเนี่ยมีคนได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน พอ Microsoft มีผู้ใช้มากทำอะไรที่คนได้รับผลกระทบเยอะมาก กระแสการวิจารณ์หรือว่าการด่าเนี่ยมันก็เลยมากกว่าค่ายอื่นไงสุดท้ายครับ เรามีทางเลือกอะไรบ้างกับประเด็นนี้ ถ้าเราไม่ชอบ Microsoft จริงๆเนี่ยเราต้องทำยังไง จริงๆ มันก็มีอยู่เยอะเลยนะฮะ ง่ายสุดสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็คงเป็นการย้ายไปใช้ Mac นะฮะ แต่ก็อาจจะเป็นการหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าคุณก็ย้ายจาก corporate ยักษ์ใหญ่อันนึงไปอีกยักษ์ใหญ่อันนึงเท่านั้นเองนะครับ ผมเองก็ใช้ Windows มาตลอดชีวิตฮะ พอเจอช่วง Copilot เข้าไป ผมก็ย้ายไปใช้ Mac นี่นะครับ ทุกวันนี้การทำงานผมจบใน Mac 100% แล้วนะครับ อาจจะมีเล่นเกมบ้างฮะที่ต้องใช้ Windows อยู่ คือ Mac เองมันก็ไม่ใช่ว่ามันดีทุกอย่างนะครับ มีหลายอย่างที่ผมใช้แล้วรู้สึกไม่ชอบเหมือนกัน แต่อย่างน้อยครับ ผมใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าโดนบังคับยัดเยียดเท่าไหร่ ง่ายๆก็คือสบายใจมากกว่าฮะ และถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ Apple อีกนะครับ ก็อาจจะต้องย้ายไปใช้ Linux นั่นแหละครับ เพียงแค่เราคงต้องศึกษาให้มันดีสักหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ผู้ใช้ก็อาจจะต้องนับว่าเป็น power user ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับ Windows และ Mac แต่ถ้าเป็น end user เนี่ยใช้งานได้ไหม อันเนี้ยก็ต้องเริ่มด้วยการดูซอฟต์แวร์นะครับ ว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้มันโอเคไหม ไปลองดูใน community ต่างๆ ก็ได้นะครับ ง่ายๆผมสรุปอย่างนี้ฮะ ไอ้พวก Adobe Creative Cloud เนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสเพราะผมก็เกลียด Adobe เหมือนกันนะครับ ผมไม่ชอบ Model Subscription ไอ้ Microsoft 365 เนี่ยก็ subscription เหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนเกลียด Microsoft นะครับ แล้วผมใช้ซอฟต์แวร์อะไรฮะ ไอ้พวกตัดต่อผมก็ใช้ตัว DaVinci Resolve นะครับ อันนี้มันก็เป็น Industry Standard ระดับสูงเหมือนกันนะครับ คุณใช้ฟรีก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะไปซื้อตัว Studio ที่มันก็ฟีเจอร์แบบจัดเต็ม แต่ยังไงคุณจ่ายครั้งเดียวไง ไอ้พวกโปรแกรมแต่งรูปอะผมใช้อะไรมั่ง ถ้าเทียบ Photoshop ผมใช้ Affinity Photos นะครับ ส่วนถ้าเป็นเทียบ Lightroom ผมใช้ On One Photo Raw นะครับ เพราะทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ subscription model นะครับ Affinity อันนี้ไม่รู้แล้วต่อไปนี้เป็นยังไง แต่ผมซื้อแบบตัว version license ขาดเข้ามาแล้วนะครับ และการเล่นเกมล่ะ Linux โอเคไหม อันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าฮะ เกมส่วนใหญ่นะเวลาเนี้ยรองรับหมดแล้วนะครับบน Linux คุณเล่นบน Windows ได้ คุณก็เล่นบน Linux ได้ ลองไป search ดูนะฮะในตัวเว็บไซต์ของ Proton อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มันจะเป็น ranking มาเลยนะครับ ว่าเกมนี้สามารถเล่นได้ดีแค่ไหน เป็นแบบว่าplatinum เป็น gold เป็น silver เป็น bronze อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางเกมก็อาจจะเล่นไม่ได้เลย แล้วเกมแบบไหนที่เล่นไม่ได้เลย ก็เป็นพวกเกมที่แบบว่าออนไลน์ที่มันต้องการใช้ anti cheat นั่นแหละครับอ่ะเอาเป็นว่าง่ายๆสุดนะครับ ไปลองรันบน VM ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบ Linux มากกว่า คุณก็ย้ายไปนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบคุณยังชอบ Windows มากกว่าอยู่ ก็ไม่ต้องย้ายแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรเสียหายฮะ โดยรวมก็ประมาณแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้อาจจะดูเหมือนเป็นการบ่นสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เจ็บคอแล้วเหมือนกันฮะแต่สิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ยมันก็เป็นประเด็นเดียวกับที่ช่องต่างประเทศหลายเจ้าเขาพูดถึงกันนะครับ และผมเชื่อครับว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบผมด้วย ยังไงแล้วฮะผมก็ยังคงอยากใช้ Windows ต่อนะครับ มันเป็นอะไรที่กลางๆ แล้วก็รองรับได้กว้างขวางสุดแล้วนะครับ ผมสัญญาเลยครับว่าถ้า Microsoft ปล่อย Windows ตัว clean แบบไม่ยัดเยียด แล้วก็เสถียรเหมือนไอ้ Enterprise LTSC ออกมาให้คนทั่วไปซื้อเนี่ย ผมยังไงก็กลับมาใช้และผมจะยอมจ่ายด้วยนะครับ กี่พันผมก็ยอมจ่ายนะครับ แต่ถ้าจะทำให้ภาพลักษณ์ Windows เป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ผมและคนอื่นๆ เขาก็จะมอง Windows เป็นแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน การที่ผมออกมาพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี Impact อะไร เพราะว่าผมเองก็เป็นแค่ผู้ใช้ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ยอดผู้ติดตามก็ไม่เท่าไหร่ คนดูคลิปก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือโอกาสในการออกมาพูดเพื่อเล่าประสบการณ์แล้วกันนะครับ และถ้าใครชื่นชอบเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ไว้คลิปหน้าถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมหยิบมาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ